สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวรรณนะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .ห้า นะครับ เป็นนักเรียนม .ห้า ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upload นะครับ Upload ห้า นะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ของครูสุวัฒน์นะครับ จุดประสงค์ จุดประสงค์ของการทำคลิปคลิปนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ เรียนได้ทันนะครับ เรียนได้ทันนะครับ ได้แบ่งเวลาในตอนช่วงมีเวลาว่างได้ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่มีจุดประสงค์ในการ เฉลยนะครับ จุดประสงค์ก็คือต้องการอธิบายให้นักเรียนมีมีความเข้าใจแล้วก็สามารถ เรียนรู้ล่วงหน้าหรือว่าตามหลังได้อย่าง ได้อย่างมีความสุขนะครับครูต้องการให้นักเรียนทุกคน เก่งนะครับ เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ลองเราจะมาเริ่มเรียน ด้วยกันนะครับ หนังสือ Upload ห้า ของนักเรียนม .ห้า นะครับ เราจะมาเริ่มด้วยกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจอยให้ด้วยนะครับ ช่องของครูจะได้มีนักเรียนตามเยอะๆครับ โอเคนะครับ เริ่มครับ โอเคครับนักเรียนครับ เป็น ของ นักเรียนม .ห้า นะครับ ที่เรียน Upload ห้า นะครับ ถึงโมดูลที่ สอง Moment in the past นะครับ เหตุการณ์ในอดีตครับ เขาบอกว่า before you start what things annoy you มีอะไรที่ทำให้คุณ ถูกรบกวนบ้าง What are your plans for the future uh what are your plan for the future แผนการในอนาคตคุณมีว่ายังไงบ้างนะครับ What's in the module ครับ ในโมดูลนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับลองดูนะ นี่เป็นคำศัพท์นะครับ เหตุการณ์ในอดีตทั้งหมดเลยนะครับ Life in the past การ คมนาคมนะครับ เมืองที่วุ่นวาย อุปกรณ์ใน อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นี่เป็นเรื่องของอดีตหมดเลยนะครับ ไวยากรณ์ก็มี past simple แน่นอนอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องเสียงเป็นเรื่อง ed ครับ ed และก็ used to นะครับ เป็นเหตุการณ์ในอดีต นะครับ เรามาดูที่ สองจุดหนึ่ง ครับ สองจุดหนึ่ง Difficult time ครับ Difficult time ก็คือ เวลา อันลำบากนะครับ เวลาอันลำบาก เขาบอก life in the past ชีวิตในอดีตนะครับ Use this verb to label the pictures นะครับดู ใช้ศัพท์พวกนี้นะครับ มาใส่ที่ข้างล่างนะครับลอง listen and check นะครับ ลองฟังดูนะครับ มาดูความหมายนิดนึงก่อนก็ได้ queue up ก็เข้าคิวนะครับ live on นะครับ live on ก็มีชีวิตอยู่เป็นไงนะครับ ดูทำ work ทำงาน attend ตั้งใจ have มีนะครับ มีหรือกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องราวในอดีต ความยากลำบากนั่นเองนะครับ ลองมาฟังนิดนึงนะครับ ถ้าใส่แล้วนะครับ ให้ลองมาเช็คดู
Module two. Moments in the past. Unit two point one. Difficult times. Exercise one, page thirty. A.
Live on a farm.
B.
Attend school.
C.
Have running water and electricity.
D.
Work in a factory.
E.
Queue up for food.
F.
Do the laundry.
ครับ เอามาใส่คงไม่ยากนะครับ ก็จะเห็นความหมายอยู่แล้วนะครับ Read the title and introduce to the text. How do you think Brian life changed? Listen to the listen and read to find out นะครับเขาบอกว่าดูคุณคิดว่าชีวิตของไบรอันนะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะ ให้ลองฟังดูนะครับ และลองลองหาดูด้วยล่ะ ลองอ่านดูนะครับ Coming to America ครับ การมาอเมริกา มาดูศัพท์นิดนึงนะครับ คำศัพท์นะครับ Entire ทั้งหมดนะครับ Journey การเดินทาง In search of ในการค้นหานะครับ Grow food ปลูก grow food ก็ปลูกอาหารนะครับ running water น้ำไหล get by รับนะครับ Potato famine มันฝรั่งกันดารนะครับ Destroy ไม่แสดงว่าไม่ค่อยมีนะครับ Destroy ทำลาย Soup kitchen กับครัวที่มีแต่ซุปนะครับ Starve to death อดตายนะครับ Move เคลื่อนย้าย Ocean มหาสมุทรนะครับ Lower deck ชั้นล่างนะครับ Keep เก็บนะครับ Keep them go keep them going keep them going ก็ทำให้พวกเขาได้ไปต่ออะไรอย่างนี้นะครับ Though แม้ว่าแม้ว่า Work in construction ทำงานในงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ Skyscraper ก็ตึกระฟ้า Shoot shoot up แปลว่ายิงนะครับ หรืออาจจะไล่ออกอะไรเงี้ยนะครับ Get paid ก็ได้รับเงินนะครับ Lead a life เหมือนชีวิตครับ เดี๋ยวมาดู Coming to America นะครับ
Exercise two A, page thirty.
Coming to America. Between eighteen twenty and nineteen twenty, around five million people left Ireland for the United States. Entire families made the long, difficult journey in search of a better life. This is Brian Moore's story.
My parents came to the States from Ireland in the middle of the nineteenth century. When they were in Ireland, they lived on a farm and grew their own food. It was a hard life because they had no running water or electricity. They managed to get by until the terrible potato famine destroyed what little they had. Life became even more difficult. There was no work and people queued up for free food at soup kitchens. Many people starved to death. My parents decided to move to America, where they knew there was food and jobs. It was a long, unpleasant journey across the ocean, my mother told me. They spent nearly two months in the lowest deck of a ship with no fresh air, little clean water, and often no food. The only thing that kept them going was the thought of a new life in America. I was born two years after they arrived. Now I live in a one-room flat in New York. Luckily, we have running water and electricity. I have a good job. I work in construction and we build the fantastic skyscrapers you see shooting up nowadays. I get paid at the end of the day and go home to a cooked meal. My wife makes shirts in a factory. Sometimes she does laundry for people to earn extra money. Life is not perfect, but it is far better than the life my parents led in Ireland.
เป็นเรื่องราวชีวิตระหว่างปี หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ เขาบอกว่า คน ห้าล้านคนออกจากไอร์แลนด์นะครับ ไปไปอยู่อเมริกากันนะครับ ครอบครัวทั้งหมดละ มีการเดินทางอย่างยากลำบากนะครับ เพื่อหาชีวิตที่ดีกว่า นี่เป็นชีวิตของไบรอัน มัวร์นะครับ เป็นเรื่องราวของไบรอัน มัวร์นะครับ ลองมา ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟังอีกรอบแล้วดูความหมายนะครับ ดูความหมายตามไปด้วยนะครับ
My parents came to the States from Ireland in the middle of the nineteenth century. When they were in Ireland, they lived on a farm and grew their own food. It was a hard life because they had no running water or electricity. They managed to get by until the terrible potato famine destroyed what little they had. Life became even more difficult. There was no work and people queued up for free food at soup kitchens. Many people starved to death. My parents decided to move to America where they knew there was food and jobs. It was a long, unpleasant journey across the ocean, my mother told me. They spent nearly two months in the lowest deck of a ship with no fresh air, little clean water, and often no food. The only thing that kept them going was the thought of a new life in America. I was born two years after they arrived. Now I live in a one-room flat in New York. Luckily, we have running water and electricity. I have a good job. I work in construction and we build the fantastic skyscrapers you see shooting up nowadays. I get paid at the end of the day and go home to a cooked meal. My wife makes shirts in a factory. Sometimes she does laundry for people to earn extra money. Life is not perfect, but it is far better than the life my parents led in Ireland.
นะครับเขาเปรียบเทียบระหว่างชีวิตของเขากับของแม่เขานะครับ ช่วงชีวิตของเขาก็ดีกว่าชีวิตของช่วงพ่อแม่ที่มาลำบากช่วงแรกนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงต่อนะครับ เป็นเหตุการณ์ในอดีตทั้งนั้นนะครับ ข้อ B ครับเขาบอกว่า use the verb in uh, to complete the sentence ใช้กริยาพวกนี้นะครับทำให้ประโยคสมบูรณ์ครับ T คือ true นะครับ F คือ false นะครับ เป็นเรื่องราวของ Brian ทั้งหมดนะเอาศัพท์พวกนี้มาเติมก่อนนะครับ ศัพท์ที่ให้มานี้เป็นศัพท์กริยาช่องสองแล้วนะครับนะครับ earn ได้รับนะครับ ได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เพื่อเดินทาง work ทำงาน grow ปลูกหรือเจริญเติบโตอะไรเงี้ยนะครับ come came มานะครับ live อาศัย lead นำไปสู่นะครับ build สร้างครับ ดูพวกนี้นะครับ จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็มาเติมครับ คงได้นะครับ จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้เนี่ยก็ลองเอาศัพท์พวกนี้มาเติมข้างล่างนะ และเสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ใส่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวที่จริงจากเนื้อเรื่องนะครับ ก็ใส่ใส่เอ่อ true ข้างหลังนะครับ ใส่ตรงนี้ว่าว่า true นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่จริงไม่ตรงกับเนื้อเรื่องก็เป็น false นะครับ เป็น F ครับ ข้อ C เขาบอกว่า use the picture in exercise one to narrate Brian's story to the class ใช้รูปในข้อหนึ่งนะครับ เพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Brian ให้ให้ห้องฟังนะครับ ข้อ D นี้เขาบอก write three thing you remember from the text จำให้เขียน สาม สิ่งที่คุณจำได้จากเนื้อเรื่องนะครับ Read your sentences to your partner แล้วก็อ่านให้เพื่อนฟังครับ มาดูไวยากรณ์นะครับ ไวยากรณ์ past simple กับ present simple นะครับ ดูความแตกต่างระหว่าง past simple กับ present simple นะครับ Read the box find example in the text นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่า we, uh, we use the past simple from action which happened นะครับ at the certain uh, at certain time in the past นะครับ เราใช้ past simple กับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาที่แน่นอนในอดีต The time is stated or implied นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่บอกมาแล้วนะครับ They left for America in nineteen eighteen when in เมื่อไหร่ in nineteen eighteen ครับ เขาบอกว่า we use the present simple เราใช้ present simple past simple เรื่องราวในอดีตนะครับ เสร็จไปแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วน present simple ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งทำเป็นประจำเป็นกิจนิสัยนะครับ For repeated action permanent state and habit in the present ในเวลาปัจจุบันที่ทำเป็นปกติธรรมดาเป็นกิจนิสัย They go to school every weekend นะครับ repeated action เขาไปโรงเรียนก็ไปเป็นประจำนะครับ ข้อ B เขาบอกว่า list all past form in the text which are regular regular uh, which are irregular regular ก็คือเขาบอกว่าให้ให้ลอง list กริยาทั้งหมดในในในเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งเป็นกริยาในอดีตนะครับ แต่ว่าเขาถามว่าตัวไหนที่เป็น regular verb ตัวไหนเป็น irregular verb regular verb ก็คือ verb ที่เออ regular verb ก็คือ verb ที่เป็นไปตามกฎก็คือเติม ed เมื่อเป็นช่องสองนะครับ แต่ที่ไม่เป็นไปตามกฎก็คือ irregular verb นั้นก็เปลี่ยนรูปไปนะเปลี่ยนรูปหรือใช้ตัวเดิมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเติม ed ก็เป็น regular นะครับ ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ ed ก็เป็น irregular ก็แล้วกันนะครับ ให้ list ออกมาทั้งหมด ข้อสี่ครับ Put the verb in the blanket in the blanket into the present simple or the past simple <coughs> ข้อสี่เอากริยาที่ให้มาในวงเล็บนะครับ เปลี่ยนให้เป็น present simple หรือ past simple นะครับ ก็ดูเวลากันแล้วกันนะครับ ดูเวลา อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย เราดูอันแรกก็ยังไม่รู้หรอกนะครับ ว่าจะเป็น present simple หรือ past simple แต่อ่ามีคนสองคนคุยกันไหมครับ A กับ B คุยกัน แต่ละถ้าถ้าเราดูต่อเราก็จะรู้ว่าข้างบนนะเป็นเป็น present simple no he doesn't ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องถามด้วย present simple ถามด้วย does จึงตอบ does ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างต่อมาก็เป็น present simple ทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าข้อ B นะครับ อันนี้อันนี้ก็ต้องเป็น present simple เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง A จะต้องบอกว่า does he work in a factory ตอบ no he doesn't he earns เติม s earns his living as a shopkeeper earns his living ก็คือเขาได้รับเงินเพื่อเพื่อดำรงชีวิตโดยทำทำงานเป็น shop assistant เป็นพนักงานในร้านนะครับ วิธีการก็มีอย่างนี้นะครับ ดูให้ดีให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าเป็น present หรือเป็น past นะครับ present ก็เป็นช่องสองนะครับ past ก็ verb ช่องหนึ่งครับ เติม s ไม่เติม s ก็ดูที่ประธานนะครับ ข้อ B fill in the gap with do don't does doesn't did didn't แล้วแต่ว่าเป็น present หรือ past นะครับ ก็คงต่อเนื่องมาจากข้างบนนะครับ speaking and writing อันนี้ให้เขียนนะครับ โอเคนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง ของ Upload ห้า Module สองสำหรับเรียนม .ห้า ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับนักเรียนครับ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่าว่ามีการทำ YouTube ในในลักษณะนี้โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ อธิบายให้นักเรียนได้เรียนก่อนนะครับ หรือว่ามาตามหลังเพื่อทบทวนก็ได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดจอยให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ว่าเป็นมาเป็นสมาชิกช่องของครูสุวัฒน์ครับ เรียนเก่งทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ Please.